ตรงนี้ก็คือศาลาการเปรียญหลังเก่าที่สร้างมานานแล้วครับ เป็นหลังเล็ก ไม่พอสำหรับญาติโยม หรือพุทธศาสนิกชนเดินทางมาปฏิบัติธรรม จึงได้มีดำริจากหลวงปู่ใหม่อินทสิริ สร้างศาลาหลังใหม่ขึ้น นี่คือศาลาหลังใหม่ที่หลวงปู่ใหม่อินทสิริ เจ้าอาวาสวัดป่าเขาผู้หลวงจังหวัดนครราชสีมา วันนี้วันศุกร์ที่ 20 มีนาคมพุทธศักราช 2563 หลวงปู่ใหม่อินทสิริ พร้อมด้วยคณะช่างนะครับ ได้เดินทางมาดูการก่อสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่ที่วัดหนองบง อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี ครับเราไปดูข้างในกันครับ ซึ่งช่างกำลังตั้งนั่งร้านอยู่นะครับ
ใช้แค่นั้นก็พอแล้ว ไม่ ลองถามที่หน้างานผมหน่อยได้ไหมว่า ไอ้ตรงกองตรงนั้นน่ะที่อยู่ใกล้ๆกับ กุฏิครูบาจอร์จอ่ะ มันเหลืออยู่สักประมาณเท่าไหร่ เออลองถามไปดูเอาตอนนี้เลย
ภายในศาลาการเปรียญวัด หนองบง อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานีครับ วัดบ้านหนองบง ตั้งอยู่บนเนื้อที่ 29 ไร่ด้วยกันครับ เป็นสาย วัดป่านะครับ เรามาดู บริเวณรอบๆวัด บ้านหนองบงนะครับ เป็นสถานที่สัปปายะเหมาะสำหรับ การปฏิบัติธรรม ของพระสงฆ์และก็พุทธศาสนิกชนที่แสวงบุญ มาปฏิบัติธรรมกัน นะครับ ช่วงนี้ก็กำลังก่อสร้างศาลาการเปรียญ สำหรับเป็นที่ปฏิบัติธรรมให้กับพุทธศาสนิกชนกันอยู่นะครับยังสร้างไม่แล้วเสร็จครับวันนี้หลวงปู่ใหม่อินทสิริ ได้เดินทางมาดู การก่อสร้าง ซึ่งสร้างไปแล้วประมาณ 85% ครับ ถ้าพุทธศาสนิกชนสนใจนะครับที่จะเดินทางมา เยี่ยมชมวัดหนองบง อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ มาแวะชม มานมัสการ สมเด็จองค์พระปฐม ทรงเครื่องจักรพรรดิกันนะครับ และมาปฏิบัติธรรมกันได้ทุกเวลาครับ